สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาใส่เอฟเฟกต์ให้ข้อความสั่นดุกดิกด้วยการใช้ OpenFX ในโปรแกรม Davinci Resolve กันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่วางไว้อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนอันดับแรกผมจะไปใส่ข้อความก่อน โดยไปคลิกที่เอฟเฟกต์มุมซ้ายบนตรงนี้ครับ เราก็จะได้หน้าต่างเอฟเฟกต์ขึ้นมา หลังจากนั้นให้ไปที่เมนู Title ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นให้ไปดูที่ Text ครับ Text จะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ จะมี Text ธรรมดากับ Text Plus ผมจะเลือก Text Plus ก่อนนะครับ คลิกที่ Text Plus ครับ แล้วก็ลากเข้าไปวางที่ไทม์ไลน์แบบนี้ได้เลย ต่อไปเราจะไปใส่ข้อความกันครับ ผมก็จะไปคลิกที่ Text Plus ที่อยู่บนไทม์ไลน์ครับ หลังจากนั้นก็ไปที่หน้าต่าง Inspector ทางด้านมุมขวาบน มาดูในส่วนของ Text ตรงนี้ครับ จะมีช่องว่างตรงนี้ให้คลิกแล้วก็ใส่ข้อความที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อใส่ข้อความเสร็จแล้ว ผมก็จะไปปรับฟอนต์แล้วก็ปรับสีตามใจชอบครับ ต่อไปผมจะไปใส่ stroke ให้มันครับ ผมจะมาที่แท็บ Shading ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ มาดูในส่วนของ Shading Element ครับ ผมจะคลิกไปที่ Shading อันที่ สอง ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปกดตรง Enable ขึ้นมาครับ เพื่อเปิด Element นี้ขึ้นมา ซึ่งค่าเดิมมันจะเป็น Outline สีแดง ผมจะเปลี่ยน Outline เป็นสีอื่น ผมก็จะมาที่เมนูข้างล่างตรงนี้ครับ ที่ให้เลือก Color คลิกเข้าไปตรงช่องครับ หลังจากนั้นก็เลือกสีที่ต้องการได้เลยครับ เสร็จแล้วให้มาดูตรง Thickness ตรงนี้ครับ ผมจะคลิกปรับให้มันใหญ่ขึ้น เอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปครับ ผมจะย้าย Text อันนี้ไปวางไว้ที่ขอบๆ ผมก็จะมาที่หน้าต่างแสดงผลตรงนี้ครับ ตรงมุมซ้ายล่างครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ transform อยู่ คลิกเข้าไปหนึ่งที เสร็จแล้วก็คลิกข้อความลากไปวางได้เลยครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาคลิกที่เดิมครับ เพื่อปิดออกไป ต่อไปครับ เราจะไปใส่เอฟเฟกต์ให้มันสั่นกันครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่เราจะใส่ก็คือเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Camera Shake วิธีการทำนะครับ ให้ไปที่เมนูเอฟเฟกต์มุมซ้ายบนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่เมนู OpenFX เสร็จแล้วก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ เราจะเจอ เอฟ เอ็กซ์ อันหนึงที่ชื่อว่า Camera Shake ตรงนี้ครับ คลิกค้างแล้วก็ลากเข้าไปใส่ข้อความอันเมื่อกี้ที่อยู่บนไทม์ไลน์ได้เลยครับ เมื่อวางเอฟเฟกต์ลงไปแล้ว เราจะเห็นเมนู เอฟเฟกต์โผล่ขึ้นมาที่ Inspector มุมขวาบนนะครับ ให้ไปที่ Camera Shake อันนี้ครับ ให้ไปปรับแต่งค่าการสั่นได้เลยครับ ผมก็จะปรับ Motion Scale ให้ใหญ่ขึ้นอีกหน่อย แล้วก็ Scale Speed ขึ้นอีกหน่อย เดี๋ยวเราลองมา Playback ดูกันครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันสั่นไม่พอ ผมก็จะเพิ่มความเร็วในการสั่นครับ ผมจะมาที่ Shake Level ครับ ตรง พี ที อาร์ Speed คลิกค้างไว้ครับ แล้วก็ลากไปทางขวาจนสุดเลยครับ เดี๋ยวเราลองมา Playback ดูผลลัพธ์กันครับ เราก็จะได้ข้อความที่มันสั่นแบบนี้ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งค่าอื่นๆได้ตามต้องการเลยนะครับ และในส่วนของการใส่เอฟเฟกต์แบบนี้ที่ Text ธรรมดา ปกติมันจะใส่ไม่ได้ เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบ Text อันนี้ออกไปก่อน เสร็จแล้วผมก็จะไปที่เมนู Title เหมือนเดิมนะครับ ไปคลิกที่ Title แล้วก็คลิก Text ธรรมดา ลากเข้ามาใส่บนไทม์ไลน์ เสร็จแล้วก็ไปที่ OpenFX ครับ แล้วก็ไปเอา Effect Camera Shake ครับ โยนมาใส่ จะเห็นว่ามันขึ้นสัญลักษณ์ว่าใส่ไม่ได้ เราจะใช้วิธีการทำเป็น Compound Clip นะครับ ให้ไปคลิกขวาที่ Text ที่อยู่บนไทม์ไลน์ครับ แล้วก็เลือกเป็น New Compound Clip ครับ เสร็จแล้วก็ให้กด Create ครับ ต่อไปครับ ให้ไปที่ Effect Camera Shake เหมือนเดิมนะครับ คลิกค้างไว้ แล้วก็ลากเข้ามาใส่ที่ Compound Clip อันนี้ เสร็จแล้วเราก็สามารถปรับแต่งค่าตามที่เราต้องการได้เลยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ